สวัสดีครับ ผมนายพิชยศักดิ์เข็มม่วง ศิษย์พลบทรุ่นที่ 40 ช่างซ่อมบำรุงอาคารสูงวันนี้ผมจะมารีวิวการต่อมอเตอร์ 220 โวลต์แบบกลับทางหมุนทันทีครับ ก็อุปกรณ์ก็มีไขควง เช็คแลมป์ คีมปอกสายไฟ คีมย้ำ สวิตช์3ตัว ฟิวส์2ตัว magnetic 2ตัว overload แล้วก็แผงไฟ1แผงครับ แล้วก็ปลั๊กรอง สายไฟ ครับ ก็มาเริ่มต่อกันเลยครับ ผมจะกำหนด สายสีน้ำตาล เป็นลายนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงิน เป็นนิวตัน จากนั้น จำจาก สายลาย ออกจาก มาเข้าฟิวส์ที่1ออกจากฟิวส์1มาเข้า K2 ขาลาย1นะครับ และจำจากลาย1ของ K2 ไปหา K1 ช่องลาย3ขาเข้านะครับ K2 ช่องลาย2ครับ จำไปเข้า K1 ช่องลาย2และ K2 ช่องลาย3จำไปเข้า K1 ช่องลาย1จากนั้นครับ ขาออกของ K1 ช่องลาย3จำมาที่ขาออก K1 ช่องลาย2แล้วก็ จำ ออกมาอีก มาหา K2 ขาออกช่องลาย3จากนั้นก็ จากช่องลาย3มาหาลาย1ครับ ขาออก และเข้าที่โอเวอร์โหลด ออกจาก overload มาเข้าที่ terminal S1 นะครับ เพื่อรอการต่อมอเตอร์ ต่อไป จากขาเข้า ของ K2 ช่องลาย 3 มาที่ R1 และช่อง ลาย 2 ของ K2 มาที่ R2 จากนั้นครับ ช่องขาออกของ K1 ช่องลาย 1 มาเข้า K2 ขาออก ลาย 2 ได้จัมป์ออกมาอีกครับ ออกมาเข้าที่ S2 และจัมป์นิวตัน มา S2 ครับ ครับก็เสร็จไปแล้วสำหรับวงจรกำลัง ต่อไปเป็น วงจรควบคุม จำจากสวิตช์1มาหาฟิวส์1มาหาที่ฟิวส์2และออกจากฟิวส์2ครับ มาเข้า overload ขา995 จำขา 95 มาขา 97 จากนั้นนะครับ จำออกจากขา 96 ไปหาสวิตช์ 1ครับ ไปหาสวิตช์ 1 หา NC ออกจากสวิตช์ 1 NC ไปเข้าสวิตช์ 2 NO ครับ ขาเข้า ออกจากสวิตช์ 2 NO ไปเข้าที่สวิตช์ 3 ขา NC และออกจากสวิตช์ 3 NC ก็ไปเข้าที่ K2 ขาเข้า NC ครับ ออกจากสวิตช์ 2 เฮ้ย K2 NC ก็ไปเข้าที่ A1 ของ K1 และ A2 ของ K1 นะครับ ก็มาเข้าที่ นิวตัน ต่อไปครับ ขาออก ของสวิตช์ 1 ขา NC ไปเข้าที่ K1 NO และออกจาก K1 ขา NO ครับ ไปเข้าที่ สวิตช์ขาออก สวิตช์2ขาออกครับ NO แล้วก็ จัมจากสวิตช์ขาเข้า ของ K1 NO ครับ มาที่ สวิตช์3ขาเข้า NO จากนั้น ขาออกของสวิตช์3 NO เข้าที่สวิตช์2ขา NC ออกจากสวิตช์2ขา NC ไปเข้าที่ K1 ขา NC ขาเข้า ต่อไปขาออกของ K1 NC ไปเข้าที่ A1 ของ K2 และ A2 ของ K2 จะจำออกมาที่ นิวตัน ต่อไปครับ จาก ขาเข้า ของสวิตช์3 NO ไปเข้าที่ K2 ขา NO ออกจาก K2 NO ไปเข้าที่สวิตช์ขาออก สวิตช์3ขาออก NO ต่อไปก็ ต่อไฟครับ ขา A1 ของ K1 ก็จะมาเข้าหลอดที่1สีเขียว และ A1 ของ K2 ก็มาเข้าที่ หลอดที่2สีเหลืองครับ ก็ จากโอเวอร์โหลด ขา98มาเข้าหลอดที่3หลอดสีแดง แล้วก็ ต่อมอเตอร์ได้เลยครับ ต่อมอเตอร์เข้า สำหรับมอเตอร์นะครับก็จะมีอยู่2ขั้วขั้ว S และขั้ว R S จะเป็น start R จะเป็น run S1 จะเข้า line และ F2 เป็นนิวตัน นี่ครับจำนิวตันมาแล้ว ส่วน R สองขั้วนี้ก็จะเป็น ไว้สำหรับการกลับทางหมุนนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ก็ มาลองดูกันครับ การทำงานของมอเตอร์ สำหรับหลักการทำงานของวงจรนี้ก็คือ เมื่อกดสวิตช์2 K1 จะทำงาน มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา ไฟสีเขียวแสดงสถานะ และเมื่อกดสวิตช์3 K2 ทำงาน มอเตอร์จะกลับทางหมุนทันที และ overload มีหน้าที่ตัดกระแสไฟเกิน มันจะทริปต่อเมื่อมีกระแสไฟที่มากเกินไปที่อาจทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้า เกิดความเสียหายได้ นี่นะครับ ส่วนสวิตช์1ก็ มีไว้สำหรับ ตัดวงจร ครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ